You were the clock that was ticking in my home. Change my
มีคนตายเหรอพี่
ใช่เหรอ
จีจีคุณเกม
อ้าว
Your feelings changed like the weather. Went from clear to gray.
นั่นคือตัวอย่างพี่เราจะทำตามอย่างนี้นะ
ใช่เราทำตามเราอย่า burn
พี่หน้าแดงบอกผมด้วยครับพี่หน้าพี่แดง
โอเคโอเค เฮ้ยถ้าเกิดหน้าแดงนี่คือ border มันใกล้เราไง
โกเกาะ
เฮ้ยจริงๆนะพี่ว่าพี่ border อยู่แถวนี้จริงๆจริงๆ border อยู่แถวนี้ เฮ้ยเหมือนเจอเลวีนไหม โอเคหมด
แล้ว
episode 3
ดับสามละ อุ้ยเจ๋ง ดับสี่แล้วพี่เฮ้ยปั๊มแอปเปิลได้ง่ายมาก
โอ้โห มันโชคดีจังเฮ้ยมันโชคดีจังเฮ้ยอาจจะ drop ง่ายแค่แกคนเดียวก็ได้พี่ทุบมายังไม่เจอเลย เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม follow IG แล้วก็ติดตาม Facebook ส่วนตัวและกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้าครับ